ชาติทหารย่อมนิยมมีเครื่องรางของขลังไว้ประจำตน อย่างน้อยก็เพื่อเป็นกำลังใจเป็นสวัสดิมงคลแก่ตนเอง สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายก็มักมีพระเครื่องประจำไว้เป็นมิ่งขวัญแก่ตน ในบรรดาพระเครื่องซึ่งประชาชนเชื่อถือศรัทธากันว่าศักดิ์สิทธิ์นักนั้นก็มีพระเครื่องซึ่งสร้างในสุภมงคลดิถีฉลอง 25 พุทธศตวรรษรวมอยู่ด้วย การสร้างพระเครื่องตามแบบฉบับตำรับประเพณีโบราณต้องมีเกจิอาจารย์ประกอบพิธีปลุกเสกลงเลขยันต์เพื่อให้ขลังเกิดความศักดิ์สิทธิ์โดยครบถ้วน การสร้างพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษได้กระทำเป็นพิธีใหญ่ยังไม่เคยปรากฏมีมาแต่กาลก่อน พระเครื่องซึ่งสร้างในโอกาสฉลอง 25 พุทธศตวรรษมีอยู่ 3 แบบคือพระเนื้อชินอันประกอบด้วยโลหะพุทธาคมซึ่งพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรได้ลงเลขยันต์คาถาส่งมาให้ ผสมกับเศษชนวนหล่อพระในพิธีอื่นๆแบบหนึ่ง พระเครื่องทองคำซึ่งมีแบบลักษณะขนาดและพิธีสร้างเช่นเดียวกับพระเนื้อชินแต่ทำด้วยทองคำหนักองค์ละประมาณ6 สลึงอีกแบบหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งเป็นพระผงผสมด้วยเกสรดอกไม้108 อย่างผสมกับดินหน้าพระอุโบสถจากพระอารามต่างๆทั่วราชอาณาจักรและผงพุทธาคมซึ่งบรรดาพระอาจารย์มอบให้มา รวมทั้งพระผงต่างๆของโบราณและของพระอาจารย์ต่างๆที่ได้สร้างไว้แต่โบราณกาลด้วย ระหว่างพิธีสร้างพระเครื่องที่วัดสุทัศน์เมื่อปี 2500 ได้มีปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์บังเกิดขึ้นหลายประการเป็นการแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ดังเช่นเมื่อตอนใกล้พลบค่ำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ขณะที่กำลังประกอบพิธีหล่อแผ่นโลหะซึ่งบรรดาพระคณาจารย์มอบให้มาใช้ผสมหล่อพระเครื่องอยู่นั้นได้ปรากฏเหตุอัศจรรย์ขึ้นคือมีตะกรุดเงินกับแผ่นเงินลงยันหลายชิ้นหาละลายไปด้วยความร้อนเช่นที่ควรจะเป็นไม่แม้ช่างจะได้สุมไฟอยู่เป็นเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง นอกจากนั้นในตอนใกล้เที่ยงวันรุ่งขึ้นได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักเป็นที่น่าอัศจรรย์ บรรดาผู้ไปร่วมในพิธีพากันถือว่าเป็นสุภนิมิตมงคลอย่างยิ่ง พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษจึงเป็นที่สักการะอย่างสูงของพุทธศาสนิกชนทั้งปวงซึ่งท่านควรจะมีไว้ประจำตัวเพื่อเป็นมิ่งขวัญเป็นสวัสดิมงคลปลอดพ้นจากสรรพภัยพิบัติทั้งปวง พระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษทั้งชนิดชินและผงและพระเครื่องทองคำ จะเช่าได้ที่สำนักงานให้เช่าพระเครื่องกรมมหาดไทยกระทรวงมหาดไทย รายได้จากการให้เช่าพระเครื่องฉลอง 25 พุทธศตวรรษ ทางราชการจะนำไปสมทบทุนในการจัดสร้างพุทธมณฑลที่ค้างอยู่ตามโครงการเดิมนับเป็นการกุศลอย่างยิ่ง เพราะเท่ากับท่านได้มีส่วนช่วยจรรโลงพระบวรพุทธศาสนาให้สถิตสถาพรยั่งยืนตลอดไป